พบผมชาญนะครับ พอดีเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะครับว่า จะมาทำคลิปทันหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็ทันนะครับ เมื่อกี้มีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยก็ตีไปตีมานะครับก็เลย <laughs> ตัดสินใจทำนะครับ เพราะผมมีเวลาแค่ประมาณ2 วันเองในการที่อยู่ในเมืองครับ ก็จันทร์ศุกร์ก็ ไป เลี้ยงวัวอยู่ที่บ้านนอกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตค่าเงินซึ่งเดี๋ยวนี้มันต้องบอกว่า มันพลิกจริงๆนะพลิกแบบโอ้ยเกิน คำบรรยายจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มันจะพลิกยังไงนะใครที่ ซื้อคู่มือผมไปนะครับเดี๋ยวนี้ผมต้อง ขออภัยด้วยพอดีเลขาผมติดงานครับ เพิ่ง อัปเดตวันนี้เองนะครับปกติในสิ้นเดือนในวันนี้พอดีเลขาผมติดงานยาวนะครับมาอัปเดตวันที่5คุณก็กดลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับ หรือใครที่เรียนก็กดลิงก์ในกลุ่มนะครับก็ เดือนพฤศจิกาก็จะขึ้นให้กับคุณละคุณจะมองเห็นชัดเจนนะครับ เล่มนี้มีประโยชน์มากนะครับหลายคนที่ ได้ไปนะ ผมอยากให้คุณมองให้เห็นนะครับเพราะมันคือโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นมีเรื่องคุยนิดนึงนะครับคือ ช่วงวันสองวันก่อนผม ได้เล่นเกมสนุกๆในไลน์นะครับใครที่เป็นเพื่อนผมในไลน์ชาญซัมเซานะครับ ID ก็อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ก็คือใครที่ทาย เลขวันเกิดผมได้เนี่ย ผมจะมอบคอร์สขงเบ้งให้คุณมูลค่า 19,700 เนี่ย แต่ให้คุณในราคา997นะครับแต่คุณต้องทายเลขวันเกิดผมไม่ถูกนะครับ ก็ มีคนทายมาพอสมควรแต่ส่วนมากผิดนะครับ มีคนถูกไม่กี่คนครับก็มาให้ทีนี้วันนี้ก็เลยมาจัดให้คนที่ชม YouTube ผมแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนในไลน์ผมนะครับคุณก็ทักมาในไลน์ผมเอางี้กัน ผมใบ้ให้คุณ1 ถึง 10เนี่ย ถ้าคุณตอบถูก คุณ เรียนได้ในราคา997ผมบอกเลยว่า สนุกมากนะครับขงเบ้งเนี่ย คุณเรียนแล้ว กินคุณยากครับผมบอกให้ คุณแล้วผมบอกเลยว่าใครที่เรียนขงเบ้งกับผมเนี่ย คนกินคุณยาก ไม่เป็นโค้ชครูอาจารย์อะไรที่อยู่บนโลกอะไรเนี่ย หรือใครที่ ยิงแอดมาหาคุณเนี่ย คุณเรียนคอร์สขงเบ้งเนี่ย กินยากอย่างแน่นอน900กว่าบาทนี่ถือว่าถูก มากๆนะครับบอกให้ถ้าคุณไปเรียนเนี่ย กับอาจารย์ดังๆนี่200,000นะครับบอกให้อันนี้ ผมบอกเลยว่าคุณจะเห็น การหลอกเอาเงินคนการอะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ย นะใครอยากร่วมสนุก พิมพ์เลข1เลข10มาส่งมาที่ไลน์ ID ข้างล่างนะ ถ้าตอบถูกผมมอบให้คุณเลยคุณโอนมา997จบนะครับ โอเค มาดูเงินเดือนนี้มัน ขนาดผมสอน advance ครับมีทศนิยม6ตำแหน่ง มันเกินความคาดหมายนะครับ เนี่ยผมพิมพ์มาเนี่ย มีลูกศิษย์ผมหลายคนมาถามผมนะครับ คือตอนต้นเดือนมาเนี่ย เงินคุณดู US นะครับ ต้นเดือนมาเนี่ยเปิดมา 33.40 แล้วมันร่วงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ 10 เนี่ย อัตราการขายที่ 32.86 ร่วงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง วันที่ 19 จนคนก็ถามผมละ อาจารย์ซื้อตัวไหนดีครับอาจารย์ซื้อตัวไหนดีคุณดูทำเนี่ยใครจบค่าเงินคุณจะรู้ว่า มาถึงวันที่ 19 นะ มันเป็นช่วงเวลาที่ใครให้คำปรึกษามันก็ยากเหมือนกันนะ หรือใครที่มาถามเนี่ยเพราะว่าบางทีให้คำปรึกษาไปเนี่ยคนลงไปเป็นแสน เพราะผมเคยโดนด่าก็เยอะเหมือนกันนะครับโอ้ยไม่ขึ้นติดดอยเอา เพื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูนะครับหลังจากที่แบงก์ชาติประกาศว่าเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยไม่สามารถซื้อขาย ของอุปโภคบริโภคได้ ดีดตัวขึ้นมานะครับเนี่ยคุณดู US เนี่ย แม็กซิมัมสูงสุด83สตางค์ คุณดูนะครับเนี่ย ผมจะชี้ให้คุณดูนะครับ เนี่ย จากมันลงมา 32.83 นะ พอแบงค์ชาติประกาศปุ๊บแม่งเอ้ยอีนะ เนี่ย ผมจะเล่นก็ยึกยือยึกยือยึกยือคิดเอ๊ะ มันจะลงมา31หรือเปล่าวะ เอ้าสุดท้ายมาดีดมา เป็น 33.78 นะคุณ ซึ่งใครที่ซื้อนี่ก็กำไรตั้งแต่30ถึง ถ้าวันนี้นะมาถึงวันเนี้ย30ถึง92สตางค์เกือบบาทเลยนะ US อ่ะ คุณดูวันนี้ 33.78 นะครับ วันเนี้ย คุณที่ดูโอ้โห เกือบบาทเลยนะ ไม่น่าเชื่อไหมครับ ไม่น่าเชื่อคือมันพอมันมีข่าวอะไรนิดหน่อยเนี่ยเงินมัน คน ขายเงินบาททิ้งอ่ะ แล้วมาซื้อเงินแลกเปลี่ยน พอมันมีดีมานเข้ามาเยอะๆมันก็แพงขึ้นเนี่ย นี่ US นะครับ92สตางค์เดี๋ยวคุณเห็นฟังสวิตแล้วคุณจะรู้เลยว่า ดูยูโรนะครับ โหถ้ายูโรนี่ ร่วงมาจนถึงวันที่10เท่าไหร่ ร่วงมาถึง19อ่ะคุณคิดดู 37.05 อัตราการขายนะครับ 37.05 ช่วงเวลาแค่ประมาณ7วันมันดีดขึ้นไปเป็น 37.95 แล้ววันนี้คุณคิดดูวันนี้เท่าไหร่ วันนี้เท่าไหร่ยูโรเนี่ย 38.15 เท่ากับว่า กำไรวันนี้ 37.03 37. เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้มันขออภัยด้วยเมื่อกี้ 37.05 05 นะครับ 05 ดีดมาถึงวันนี้37 38.15 นะครับอัตราการซื้อ เท่ากับว่า กำไรบาทกับ10 สตางค์ ต่อ1เหรียญนะครับ มันพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับคุณดูว่าโอ้ พอเงินบาทเขาคนเทขายทิ้ง ทำให้เงินต่างประเทศ เหรียญหนึ่งได้ บาทกับ10 สตางค์นะครับยูโรอ่ะ ใครจะไปคาดคิดนะครับ เพราะว่าหลายคนที่มาถามผมก็ถ้าภาษาพื้นเมืองเหนือคือใจอ่อนแล้วใช่ป่ะ ลงมาถึงวันที่19เนี่ยล่วงมาชิบหายเลย ล่วง กำไรบาท10 สตางค์ นี่ผมต้องบอกว่าโอ้มัน <laughs> บางอย่างนี่ให้คำปรึกษา ผิดก็ผิดนะครับ ให้คำปรึกษาถูกนี่หลายคนก็มีกำไรนะบาทกับ10 สตางค์ที่ว่าเยอะมากนะครับใช้เวลาแค่ 7-8 วันเองนะครับ แต่เราไม่รู้อนาคตนะครับนี่คือข้อเสียของมนุษย์เรานะครับ แล้วคุณมาดูฟังสวิตนะครับ วันที่18 35.20 ราคาขณะนี้ ผมถือว่าต่ำนะผมคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะลงถึง34ป่ะ สุดท้ายมาตีกลับนะครับช่วงเวลา7วัน ตีกลับไปจนถึง 36.75 นะครับวันนี้ ราคาวันนี้นะ ราคารับซื้อวันนี้ฟังที่ 36.75 เท่ากับว่า คุณคิดดูว่ากำไรเท่าไหร่1 บาทกับ55 สตางค์นะครับ แม็กซิมัมสูงสุด โอ้ถือว่าเยอะนะครับบาทกับ55 สตางค์เนี่ยคุณคิดดูคุณซื้อตั้งแต่สมมุติคุณซื้อตั้งแต่ 35.20 อ่ะ เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับเงินร้อยจะได้เท่าไหร่ ถ้าคุณซื้อแต่หาร 35.20 คูณ 1.55 โอ้โหกำไร4 บาทครึ่งนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ เงินร้อย 4.5 เงินพัน 40 บาทครึ่งโอ้โหถือว่าเยอะนะครับ 4.5 เนี่ยเท่ากับโอ้โหแบบ อย่างว่ามันก็คาดเรายากนะครับคาดเรายากมากเลย ยากจนแบบ หักปากกาเซียนเนี่ยผมยัง ตอนแรกจะซื้อออนไลน์ ไอ้ก็ยังคิดหนักเหมือนกันนะพอสมควรแลกเปลี่ยน แต่สุดท้ายมา จะไปซื้อเงินขึ้นหมดละ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับช่วงนี้ผมแนะนำคุณ จับ เขาเรียกว่า จับอัตราการซื้อขายอะถ้าเป็นคู่มือที่คุณซื้อผมไปเนี่ย คุณจับประมาณสัก 2-3 เดือนย้อนหลังไปเนี่ยเพราะบางที สถานการณ์โควิดหรือว่าสถานการณ์การเมืองอะไรมันทำให้ค่าเงินมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ 2-3 เดือนคุณดูให้ออกดูให้ใกล้เคียงฮะใกล้เคียงถ้าใครที่ เรียน advance อ่ะคุณดูทศนิยมดูหางมัน วิเคราะห์นะครับผมต้องยอมรับว่าผมก็ไม่เก่งนะครับเพราะว่า แลกเปลี่ยนเนี่ยมันมีเศรษฐศาสตร์อะไรมาเกี่ยวข้องมันมีความอ่อนไหวเข้ามา เกี่ยวข้องอะไรหลายอย่างนะถ้ามันจะขึ้นก็ขึ้นนะถ้ามันบดมันจะลงมันก็จะลงอย่างเนี้ยใครจะไปคิดว่าถ้าผมรู้ เงินตั้งบาทครึ่งหนึ่งคุณไม่ซื้อเลย โอ้เสียดายใจหาเลยเนี่ย 35.20 เนี่ย หลายคนมาถามผมตอนมันขึ้นแล้วผมก็ ไม่พลาดนะครับต้องยอมรับว่าเดือนนี้พลาดมากพลาดก็ไม่รู้เราไม่รู้ข้อมูลสุดท้ายมามันตีกลับนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าว่ากันใหม่นะครับ ฟังซิ ส่วนเงินออสเงิน สิงคโปร์เงินนิวซีแลนด์ เดี๋ยวนี้ sorry นะครับ ไม่ทำกำไรเลย ไม่ทำกำไรเลยนะครับ คุณดูเดือนนี้ มีแต่ร่วงนะครับ จาก25มานะครับ25 บาทนะครับใครซื้อเงิน ออส25 บาทเนี่ย วันนี้ เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ยิ่งร่วงหนักนะครับเงินออสเป็นอะไรไม่รู้นะวันนี้ 23.65 เท่ากับขาดทุนไป ลงมาบาทกับ35 สตางค์ครับ เงินสิงคโปร์ถ้าใครซื้อต้นเดือน 26.15 ครับ วันนี้ลงมา อัตราการขายเหลือ 25.80 ครับเงินออสนี่ลงหนักครับนิวซีแลนด์นี่ ใครซื้อ 23.90 เนี่ย วันนี้เหลืออัตราการซื้อเหลือ 22.85 ลงมาตั้งบาทกับ5 สตางค์ครับดูนะครับ ใครที่เรียนคอร์สแลกเปลี่ยนของผมนะคุณจะรู้ว่า ออสกับนิวบ้านมันใกล้กัน ถ้ามันลงก็ลงถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ แล้วมาดูสกุลเงินรองนะครับ สกุลเงินรองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะครับผมเขียนสกุลเงินรอง เดี๋ยวนี้มีตัวไหนทำกำไรบ้างนะครับสกุลเงินรอง อันนี้สกุลเงินหลักจบนะครับ สกุลเงินรอง เดี๋ยวนี้สกุลเงินรอง5สกุลนี่ ทำกำไรอยู่4สกุลครับคุณดูฮ่องกง ร่วงเหมือนกันนะครับตอนแรกร่วงจาก 4.30 เนี่ยมาจนถึง 4.21 เนี่ย สุดท้ายมาดีดกลับมานะครับ พอประมาณปลายเดือนน่ะ 4.31 อันนี้ใครซื้อนี่10 สตางค์นะครับเนี่ย เยอะมากนะครับ คุณดูนี่นะครับฮ่องกง โอ้โห ฮ่องกงวันนี้ขึ้นอีกสตางค์นะครับเนี่ย11 สตางค์นะครับ10 สตางค์วันนี้เป็น11 สตางค์นะครับฮ่องกงกำไรนะครับ ฮ่องกง แต่ยังว่านะมันทีมันก็อยู่ใจสำคัญนะครับแลกเปลี่ยนอะใจสำคัญ อย่างที่ผมบอกมันแต่มันก็ดีอย่างคือเงินมันอยู่กับเราไง แต่ถ้า ไปเปรียบเทียบกับ การลงทุนอื่นที่เงินอยู่กับคนอื่นอะ ความเสี่ยงมันก็สูงนะครับ ความเสี่ยงมันก็สูงเหมือนกันนะครับ แม้แต่ ตอนนี้มีคนมาชวน ผมทำเกี่ยวกับ วัวที่เข้าโครงการอ่ะ ผมยังคิดดูแล้วโอ้โห มีความเสียเปรียบสูงนะครับ คือคนที่ทำเนี่ย มีแต่ได้กับได้แต่คนที่ เสีย ก็คือคนเลี้ยง คือ ได้ทั้งอาหารได้ทั้งนั้นทั้งนี้นี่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 นั่นโอ้โหคือมันดูมันเสียเปรียบทุกประตู อะ เสียเปรียบทุกประตูเลยแม้แต่ตอนไปขายเนี่ย ถ้าน้ำหนักไม่ได้เท่านั้นน้ำหนักไม่ได้เท่านี้ ก็คิดอีกเลทนั้น แถมยังไม่พอยังใช้หลักการของ Modern Trade คือเครดิต15 วันอันนี้เกษตรกรจะอยู่ไม่ได้นะครับ หลักการของ Modern Trade เนี่ย เดี๋ยวไหนๆก็คุยละ คือ15 วันอะ คือเอาเงินคุณไปหมุนอ่ะ15 วันผมเคยทำงานบริษัทมาเนี่ย บริษัทผม ต้องต่อสู้กับพวกเนี้ย จนถึง มีอำนาจต่อรองได้ นะครับจนถึงมีอำนาจต่อรองได้ฉะนั้น โมเดิร์นเทรดเนี่ย หลักการคือ15 วันเครดิตเอาเงินไปหมุนอะไรอย่างไรอย่างอะไรอย่างฉะนั้นมันเสียเปรียบนะครับฉะนั้นผมจะบอกว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยเงินมันอยู่กับเราเราได้เปรียบ ไม่ขายก็เรื่องของเราแต่ ที่ผ่านมาถ้าใครที่ดู สมุดเหลืองที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะรู้ว่ามัน การขาดทุนมันน้อยมากนะ ยกเว้นคุณใจร้อนแค่นั้นเอง ขึ้นอยู่ว่าคุณจะถือสั้นและถือยาวแค่นั้นเองครับ ต่อไป เดนอีกตัวนะให้มันเอาผมให้อีกตัวก็เลย เดนมาร์กนี่ก็โอ้โหมาถึงวันที่ จากคุณคิดดูนะจาก 5.18 นะ แล้วมัน ล่วงมาจนถึง 4.93 คนที่ซื้อ 5.18 เอง ไม่มีกำไรเลยนะ เนี่ยใครซื้อ 5.18 เนี่ยไม่มีกำไร แต่ถ้าใครมาซื้อช่วงที่มันมาถึง 4.96 เนี่ย คุณจะกำไรประมาณ แล้วมาอยู่ที่วันนี้อัตราการ รับซื้อมันอยู่เท่าไหร่ เดนมาร์ก 5.11 ก็กำไร 5 สตางค์ นะครับ 5 สตางค์ถือว่า มันก็ ยิบย่อยเหมือนกันนะ 5 สตางค์สำหรับเดนมาร์กเฉียด อยากแต่ยังว่านะแกปของสกุลเงินรองเนี่ย มันเงิน 4-5 บาทนะครับมันก็ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าคุณมาคิดดูกำไร 5 สตางค์เนี่ย เงินร้อยอ่ะ เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะ ถ้าเทียบกันดู สมมุติคุณซื้อ 4.96 ใช่ป่ะ ได้ 20 เหรียญ คูณ 5 สตางค์เนาะ ได้บาทนะครับ100คุณได้1 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเดือนนี้ นอร์เวย์ไม่อยากจะมาเขียนเลย นอร์เวย์กำไร 2-3 สตางค์ สวีเดนไม่กำไรแต่เงินหยวนเดือนนี้ เงินหยวนเย็นนี้กำไร 5-10 สตางค์ครับมาแรงแซงทางโค้ง นะครับ เนี่ย 5-10 สตางค์เงินหยวน ใครที่ซื้อตั้งแต่ 5.26 ขึ้นมาวันนี้ 5.36 แล้วกำไร 10 สตางค์เช่นวันนี้ผมมาอัปเดตทุกท่านครับ แลกเปลี่ยน ถ้ามันมีปัจจัยอะไรที่มีความอ่อนไหวนะมันพร้อมที่จะพลิกขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณดูกราฟ ถ้าสมมติว่ามันลงมาเงี้ยถ้ามันมีปัจจัยอะไรมาปุ๊บเนี่ยมันมีจุดพลิกผันมาปี๊ดขึ้นมาเลยทันทีนะมันกับฟ้าสวิตอะ 1.15 ใครจะไปคิดเราละเวลาแค่7 วันอะโคตรกำไรเลย นะครับฉะนั้นผมฝากไว้นะครับใครจะซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ พิจารณาให้ดี ฟังผมก็ฟังหูไว้หู แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนข้อมูลนะครับเนี่ยผมก็ใช้ข้อมูลเนี่ย พอดีเดี๋ยวนี้มันช้าหน่อยเนาะ ช้าหน่อยเนี่ยคุณเอาไปคุณมองให้เห็นมองให้ออก ใครที่ อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนคุณจดเองก็ได้ หรือ ถ้าไม่อยากจดคุณก็มาซื้อ ไปซะเนี่ย ซื้อครั้งเดียวจบไม่ต้องมาซื้ออีกแล้ว ลิงก์อัปเดตให้ทุกเดือน คุณก็มองแล้ว คุณมองหลายคน ก็ถามผมอะขนาดซื้อเล่มนี้ไปยังถามผมตลอด วันนี้คุณต้องโตได้แล้วนะครับ ผมบอกให้ คุณต้องโตได้แล้วคุณต้องเป็นนกอะถ้านกวันนี้คุณไม่หัดบินอะนะวันนี้คุณบอกว่าแม่หนูกลัวหนูกลัวเนี่ยคุณก็ไม่สามารถบินได้ฉะนั้นคุณต้องกล้า ผมเชื่อว่าการที่คุณจะเก่งได้นั้นก็คือจากการที่คุณ ทำบ่อยๆครับแล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะกล้า แล้วคุณจะสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ครบ วันนี้ครบนะครับแค่นี้นะครับพบกันในวันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันนี้เสาร์หน้า ผมจริงวันนี้ผมตั้งใจที่จะมา คุย เกี่ยวกับ ของขวัญสิ้นปีอะไรหลายอย่างที่ ผมจะ แบ่งปันคุณในเนี่ยไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะเสาร์หน้าหรือเสาร์หน้าก่อนสิ้นปีเนี่ยผมจะทำคลิปเป็นของขวัญให้กับทุกท่านนะครับ แต่ยังไม่บอกว่าชื่อคลิปอะไร ดีมากนะครับผมบอกให้เดี๋ยวผมจะทำให้มันดีมากแล้วก็พรีเมียมมากนะครับใครที่ได้ดูคลิปปลดล็อกผมที่ผม ส่งให้ ที่ของขวัญวันเกิดที่ขงเบ้งนะ คุณจะรู้ว่ามีความหมายมากนะครับเดี๋ยวผม ก่อนสิ้นปีนี้ผมจะทำให้อีกหนึ่งคลิป อาจจะชื่อคลิปว่าอะไรนะ หลุมพรางกลลวงอะไรพวกเนี้ยรับรองสนุกแล้วคุณจะเข้าใจนะที่วันเนี้ย มีคนมายิง ad มีคนมานี่มี motivator อะไรเดี๋ยวผมจะ หงายไพ่ให้คุณเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วคุณจะบอกเลยว่า จะช่วยประหยัดเงินประหยัดทองและประหยัดเวลา เวลาเป็นสิ่งที่ เสียไปแล้วหาไม่ได้นะครับผมบอกให้เงินหายหาได้แต่เวลาหายมันหาไม่ได้นะครับ คนหลงทางมันหลงนานนะครับผมบอกให้ หลงทางคุณเคยเอา เกริ่นไว้ก่อน เป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มนะครับ กำลัง ยังไม่ได้ทำข้อมูลนะคิดไว้ละ คุณเคยเอาแก้วน้ำมาสักแก้วไหมครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วคุณเอาหนอนปล่อยลงไปเนี่ย เดินบนปากแก้วเนี่ย เดี๋ยวนะผมยกตัวอย่าง สมมตินี่คือแก้ว แล้วผมเอาหนอน สมมติปากกาผมนี่คือหนอน ให้มันเดินอยู่เนี่ย คุณเชื่อไหมว่า หนอนเนี่ยมันจะเดินจนตาย เดินจนตายนะครับเนี่ยสุดท้ายมันก็จะล่วงลงมาเนี่ย มันจะเหมือนคนนะ ผมเองผมเคยมีประสบการณ์นะไม่เป็นเรื่องของ ขายตรงธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ คุณเชื่อไหมว่า คนนะถ้ามันหลงไปเนี่ย มันหลงนานนะครับบางคนหลงอยู่ในธุรกิจขายตรงเป็น20 ปีนะครับ ผมบอกให้ยังออกมาไม่ได้เลย เพื่อนผม ถูกชวนไปลงทุนไอ้แก๊งสายบุญสายแบนอะไรหลายอย่างน่ะ กี่ปีละ 4-5 ปี ยังออกมาไม่ได้ เนี่ยวนอยู่เนี่ย เพราะ อะไร เดี๋ยวยังไงสิ้นปีนี้ผมมาทำให้คุณรับรองว่า คุณที่ตามผมมาเนี่ยคุณจะไม่ถูกหลอก คุณดูให้จบนะครับก่อนสิ้นปีผมจะทำเป็นของขวัญให้คุณนะครับแล้ว ถ้าผมทำเนี่ยผมฝากทุกท่านกดแชร์ไปด้วยครับ กดแชร์ไปด้วยนะผมไม่เคยขอร้องใครที่มาตามผมให้กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เนี่ยผมไม่เคยขอร้องนะแต่คลิปที่ผมจะทำก่อนสิ้นปีเนี่ยขอให้ผมมีเวลาทำสำเร็จนะ คุณกดแชร์ด้วยชื่อหลุมพรางอะไรเนี่ยเดี๋ยวไงผมมาบอกอีกทีนะครับสวัสดีครับ